ธรรมได้จำแนกธรรมะไว้สี่ความหมาย คำว่าธรรมเพียงคำเดียว มีความหมายหลายประการ แต่ประการที่สำคัญที่สุดนั้น ธรรมะคือหน้าที่ที่มนุษย์ต้องปฏิบัติ ทุกชนชั้นทุกระดับ ต้องนำมาใช้ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของเขา เพื่อให้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม หรือทั้งโลก ธรรมะคืออะไร ท่านพุทธทาสภิกขุ คือพระภิกษุในพุทธศาสนา ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพทั่วโลก ท่านเป็นผู้บุกเบิกในการส่งเสริมความเข้าใจระหว่างศาสนา โดยใช้การสวนเสวนาระหว่างเหล่าศาสนิกต่างศรัทธา ท่านได้ละอารามที่เคยพำนัก และได้ค้นพบแนวทางในการประสานพุทธศาสนาในโลก ให้สอดคล้องกับแก่นธรรม คำสอนดั้งเดิมอีกครั้ง ได้จำแนกธรรมะไว้สี่ความหมายคือ หนึ่ง ธรรมะคือธรรมชาติ สอง ธรรมะคือกฎของธรรมชาติ สาม ธรรมะคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ สี่ ธรรมะคือผลอันเกิดจากหน้าที่ หน้าที่ของเราทุกคนจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องต่อเรื่องราวของสิ่งนั้นๆ หรือชีวิตนั้น เพื่อที่จะต้องอยู่รอด ธรรมะไม่ใช่แค่การท่องบน ไม่ใช่พิธีรีตอง ไม่ใช่บนธรรมาสน์ ไม่ใช่เสียงที่พระท่านเทศน์ให้ได้ยิน ได้ฟังกัน ธรรมะคือการปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้อง เพื่อความอยู่รอด เพื่อดับทุกข์ในใจทุกคน